ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมในช่องอาร์ตเกษตรผสมผสานนะครับวันนี้เราจะพามาดูพ่อแม่พันธุ์หอยขมนะครับ ที่เราใช้ทำพันธุ์กันนะครับว่าพ่อแม่พันธุ์เขาลักษณะเป็นยังไงลำตัวเขาเป็นยังไง อัตราการออกลูกเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ นี่นะครับ คือบ่อพ่อแม่พันธุ์หอยขมนะครับ จากธรรมชาตินะครับตัวหอยก็ค่อนข้างจะใหญ่และสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับคือลูกหอยขมนะครับเนี่ย ที่เกิดขึ้นจากพ่อแม่พันธุ์ธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับดูตัวเขาเลยครับ ตัวเขาก็จะสวย แบบนี้เลยนะครับตอนนี้เราจะพามาดูนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะล้วงเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมจะล้วงให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่า พ่อแม่พันธุ์หอยขมผม ตัวขนาดไหน ลักษณะการออกลูกของเขาจะเป็นยังไงคือ อัตราการรอดของลูกเขาก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูสัก 4-5 ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ หอยขม ของผมนะครับ ตัวก็จะใหญ่และสวยมากเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาลงไปที่เดิมนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องเอามือลงไปล้วงและไปกวนเขานะครับปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ไปเลยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ตอนนี้ผมจะมาบอกอีก วิธีหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีอาหาร ที่จะให้หอย กินนะครับเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงคือหนึ่งนะครับเราควรที่จะเปิดน้ำใส่บ่อ เตรียมบ่อไว้ให้เกิดตะไคร่ นะครับ ตะไคร่สีเขียวๆแบบนี้ครับเนี่ยลองมาดูได้เลยนะครับ เนี่ยตะไคร่ที่เกิดจากบ่อเนี่ย พวกเนี้ย จะเป็นอาหารของหอยนะครับ จะเป็นอาหารของหอยให้หอยได้ กินนะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือลูกหอยที่เกิดขึ้นจาก พ่อแม่พันธุ์ในธรรมชาตินะครับเนี่ย ตัวก็จะสวยเลยครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยครับ ที่เกาะอยู่ เนี่ยครับ ตอนนี้เราจะมาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับที่อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัวค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับนี่คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกหอยขมนะครับ ที่เกิดขึ้นจาก พ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวลองเอาผักบุ้งออกหน่อยครับนี่ คือลูกหอยนะครับ ที่พัฒนามากินอาหารกุ้งแล้ว แล้วก็ยังไม่มีอาหารก็คือ ก็จะกินตะไคร่สีเขียวๆนี่แหละครับที่เกิดจากบ่อเนี่ยนะครับ ตะไคร่พวกนี้ก็คือ อาหารของหอยอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยครับตัวใหญ่เลยครับสวยเลยครับ พ่อแม่พันธุ์ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดหาพ่อแม่พันธุ์ได้แบบนี้นะครับ ตัวใหญ่แบบนี้นะครับผมว่าดีเลยนะครับ เนี่ย หอยตัวขนาดนี้สามารถออกลูกให้เราได้เยอะเลยนะครับแล้วลูกก็จะตัวสวย เลยนะครับ นี่ครับการเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่ดีควรจะใช้หอยตัวใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วพลังงานลูกเขาออกมาก็จะได้สวยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย สวยๆเลย เนี่ยครับเริ่มเกาะให้เราเห็นแล้วนะครับ นี่คือลูกหอยที่เกิดขึ้นจาก พ่อแม่พันธุ์ธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ เนี่ยตัวก็จะสวย เนี่ยครับเกาะอยู่ในนี้ก็หลายตัวอยู่นะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ เลี้ยงไม่ยากถ้าไม่มีความจำเป็นเราไม่ต้องเอามือลงไปกวนเลยนะครับ ปลาพวกนี้เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเองนะครับ คือกำจัดลูกน้ำนะครับ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์ หอยขมจากต้นกล้ากอหญ้าฟาร์มนะครับ ตัวก็ใหญ่ๆสวยๆวิธีเลี้ยงก็เหมือนทั่วๆไปที่ผมลงไว้ในคลิปก่อนๆแต่อันนี้ผมพามาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับ ว่าการเลือกพ่อแม่พันธุ์ยังไง ให้ดีเลี้ยงยังไงให้โต โตเร็วคือลูกเขาก็อัตราการโตของลูกเขาก็จะดีนะครับก็คือพ่อแม่พันธุ์เขาพื้นฐานเลยคือตัวเขาใหญ่แล้ว หอยตัวใหญ่ๆพวกนี้เขาสามารถออกลูกให้เราได้ดีเลยนะครับ อย่างลูกเขาที่เกิดขึ้นจากบ่อนี้ผมว่าสวยเลยนะครับตัวก็ออกมาสวยๆเนี่ยครับเป็นหอยที่พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาก็คือเลี้ยงในระบบน้ำใสตัวเปลือกเขาก็จะบาง พอเวลาโตขึ้นไปเขาก็จะน่ารับประทานนะครับแต่คือพ่อแม่พันธุ์เขาจากธรรมชาติก็คือจะตัวใหญ่ๆแบบนี้ ผมว่าแบบเนี้ยเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีเลย ถ้าบ้านพี่ๆน้องๆท่านใดมีนะครับสามารถไปงมหาได้เลยนี่ผมก็งมมานะครับ งมจากแหล่งน้ำธรรมชาติขึ้นมาแต่ว่าน้อย น้อยตัว